สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอแล้วก็มีการพูดกันดาดดื่นติดต่อกันมามากกว่าครึ่งเดือน เกี่ยวกับเรื่องการแทรกแซงของต่างชาติ สิบสอง ประเทศ เข้ามาแทรกแซงคดีเรื่องของธนาธร นะครับ ซึ่งเป็นผลทำให้กระทรวงการต่างประเทศนะครับได้เชิญทูต สิบสอง ประเทศมาพบชี้แจงทำความเข้าใจ และมีการตอบโต้จากฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับ ว่าเป็นวิธีปกติทางการทูต ที่ทูตจะเข้าไปตรวจสอบและแทรกแซงกิจการภายในของประเทศใดๆซึ่งดอนนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยบอกว่าไทยไม่เคยทำแบบนี้กับประเทศไหนเลย การทำแบบนี้เท่ากับเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม นะ คนฝ่ายหนึ่ง ก็บอกว่า ก็เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยไม่ยุติธรรมไงฝรั่งเขาเลยมาแตะมาแทรกแซงอีกส่วนก็บอกว่าเนี่ยนะชักศึกเข้าบ้าน ทำประเทศลาดชาติล่ม ทำประเทศชาติเสียหาย <coughs> เหมือนพญาจักรี นะฮะเปิดประตูบ้าน นะฮะเป็นความเลวทรามเป็นความเสียหายสุดท้ายประเทศได้รับความเสียหายเกิดขึ้น เอาละผมจะอธิบายให้หลักก็เป็นวาทกรรมเชิงตอบโต้กันมาไม่ว่าใครถูกใครผิดนะ ผมอธิบายหลัก ทั้งเชิงวิชาการและหลักยุทธศาสตร์ทางการเมือง คำถามคือ ฝรั่งเข้ามาแทรกแซงเพื่ออะไร ประเทศไทยไม่ยุติธรรมเหรอก็ไม่ใช่ กระบวนการที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเป็นกระบวนการใน ปกติ เราเอากระบวนการทางกฎหมายแบบนี้มาจากไหนจากฝรั่งเศสและอังกฤษผสมกัน นะครับเป็นกระบวนการ ต้นกระบวนการยุติธรรมปกติซึ่งจากตำรวจตำรวจก็ไปที่ศาลบางคนบอกนี่จะขึ้นศาลทหารได้ไงเพราะมันคดีเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง นะครับแล้วก็มีกลุ่มบุคคลและกระบวนการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่เราสะท้อนได้เห็นอะไรเชิงภาคปฏิบัติการนั่นหมายความว่าโอ้แสดงว่ามีคนชื่อธนาธรนะเข้าไปอยู่เบื้องหลัง ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย นะครับเราได้เห็นละในเชิงปรากฏการณ์ นะครับ สาเหตุ นะที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพราะเขาไปเกี่ยวข้องไงส่วนคดีจะผิดจะถูกจะว่ากันอย่างไรยังมีกระบวนการนะฮะ ชั้นศาลจากศาลอัยการจากอัยการเข้าสู่ศาลทหารซึ่งโอกาสจะไปศาลพลเรือนศาลปกติก็เป็นไปได้ นะครับก็ทำได้นะครับอยู่ที่การร้องขอการร้องขอความเป็นธรรมโน่นนี่นั่นก็สามารถทำได้อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่กระบวนการนี้ก็ว่าไปตามปกตินะฮะทนายมิ้นทนายของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็บอกเขียนโพสต์ใน Facebook บอกว่า เวลาโดนข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งหกแล้วไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ต้องแห่กันไปที่โรงพักไปรับทราบข้อกล่าวหาก็ให้การปฏิเสธก็กลับเพราะแกนนำทุกคนฮะ ของฝั่งพันธมิตรก็โดนข้อหานี้นะฮะไม่ต้องทำเหมือนธนาธรก็ได้แห่กันไปไม่ได้ประโยชน์เอาหลักทรัพย์ไปประกันตัวลงชื่อปฏิเสธกลับบ้านจบ ทนายมิ้นนะฮะน้องมิ้นก็พูดถูกเขานะเขาพูดง่ายๆนะพูดไม่ยากนะแต่เขาก็มีหลักคิดที่ดีก็ก็ทำคดีจนปกติแต่ธนาธรก็บอกว่าเขาอยู่ฝั่งเสื้อแดง นะแต่บังเอิญคดีเสื้อแดงไม่ค่อยชนะ <laughs> จะแพ้เรื่อยเลยเพราะพลาดในการกระทำความผิดตามกฎหมายโดยส่วนใหญ่ เอาละ ก็มีการวิจารณ์กันอีกว่าอุ้ยทนายของเขาเนี่ยเป็นทนายที่ทำคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะต้องมาทำคดีเขาซึ่งผมก็ไม่แปลกใจหรอกก็เขาอยู่ฝั่งเดียวกันนะ ประเทศเราก็ยังมีฝั่งเหลืองฝั่งแดงก็มีอยู่แค่นั้น นะครับแต่หลักที่สำคัญวันนี้ฝรั่งมาทำไมวะมายุ่งอะไรกับประเทศไทยนะฮะ เพราะประเทศไทยไม่ยุติธรรมหรือเปล่านะประเทศไทยไม่ดีกระบวนการปกครองของประเทศไทยหรือกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยมันเฮงซวยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ หลักที่ฝรั่งทำเนี่ยเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การแบ่งแยกและปกครอง นะครับเขาจะทำทุกวิถีทางในการแบ่งประชาชนเป็นสองฝ่าย อ้าง ยุติธรรม ถูกต้องสิทธิมนุษยชนจะอ้างสามประการนี้ นะฮะแล้วเข้ามาอะไรเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชนล่าสุดทำที่ไหนทำที่เวเนซุเอลานะครับอ้างว่าประชาชนในเวเนซุเอลาอดอยากนะเขาก็เอาเครื่องบินมาจอดใกล้ๆแล้วก็เอาของลงช่วยเหลือ ทำให้ประชาชนที่อยู่ในฝั่งของฮวนโกยโดเนี่ยลุกฮือขึ้นมาขับไล่ใครฮะประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีของประเทศเวเนซุเอลา หลักคิดก็หลักคิดเดียวกันเขาไปสิบสองประเทศทำไมไปตั้งเยอะแยะตั้งสิบสองประเทศ เพราะ ในประเทศนั้นจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการ <coughs> ในการหลักในการแบ่งแยกและปกครอง สิ่งที่สำคัญที่ประเทศฝรั่งเนี่ยต้องการมากที่สุด หนึ่งพลังงาน นะครับสองอาณานิคม นะ สามแร่ธาตุจะมีสามอย่างหนึ่งพลังงานอาณานิคมและแร่ธาตุเขาจะต้องการมีสามอย่าง แต่โดยส่วนใหญ่ในยุคสมัยนี้เมื่อพ้นยุคของอาณานิคมมาแล้วเขาจะมองเรื่องแร่ธาตุและน้ำมันเป็นสำคัญ คำตอบคือ ประเทศไทย มีแร่ธาตุมีน้ำมันจำนวนมาก นะครับ และสุดท้ายในเกมต่อไป step ต่อไปนะเมื่อฝรั่งเข้าแทรกแซงกิจการภายในแล้ว ฝรั่ง ก็จะเดิน step ต่อไป <coughs> ด้วยการรับรองบุคคลขึ้นเป็นรักษาการประธานาธิบดี ประมุขของรัฐหรือนายกรัฐมนตรีในประเทศนั้นๆล่าสุดทำในซูซีเรียทำในซูดานใต้ ทำในเวเนซุเอลาเห็นไหมสามประเทศละเห็นตัวอย่างไหม หลักนี้เรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง นะครับแบ่งแยกคนให้คนภายในประเทศลุกกันสู้กันการที่ไปเอากำลังทหารเข้ามาเนี่ยทีหลังเอามาไม่มากหรอกในซีเรียก็เอามาแค่ไม่กี่พันคนนะฮะก็สู้กันไปนะแต่ดันหลังว่ามีฝรั่งสนับสนุน ก็เป็นการยุให้เกิดการแบ่งแยกกันเองใช้กำลังแต่น้อยเมื่อก่อนเนี่ยในยุคล่านิคมก็ส่งทหารมาเป็นหมื่นๆเลยบุกเข้ามาบุกเข้ามาทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษ ทั้ง ก็จะบุกเข้ามายังฝั่งประเทศไทย ยึดพระตะบองศรีสะพลเสียมเรียบปริตกันตังกานูไปก็ใช้วิธีการหลอกล่อและยึดแผ่นดินไปนะคือกลยุทธ์ของฝรั่งแต่หลักปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนกัน เขาไม่ใช้กำลังคนเป็นสำคัญนะเขาใช้ปัญญาในการสู้โดยยุให้คนภายในประเทศนั้นสนับสนุนจากองค์กรต่างประเทศ เขาใช้มูลนิธิของพ่อมดทางการเมืองสนับสนุนมาให้องค์กรที่เรียกว่า เอ็น จี โอ ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านประท้วงแก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ยอมรับการปกครองต่อต้านตรงนั้นต่อต้านตรงนี้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะไปสนับสนุนบุคคลที่เขามองว่าจะให้ประโยชน์กับประเทศเขาคนเหล่านั้นจะต้องมีหลักที่สำคัญสามประการนะหนึ่ง จะต้องถูกปลูกฝังทางความคิดสองนะฮะจะต้องถูกครอบงำทางจิตใจและจะต้องปลูกฝังจนกลายเป็นอุดมการณ์ว่าต้องรักฝรั่งจะเป็นจะตายฝรั่งต้องดีที่สุด เหมือนฮวนกวยโดทำอยู่สุดท้ายฮวนกวยโดเนี่ย ไปตั้งคณะทำงานขึ้นมา ให้ เป็นกรรมการของพลังงานของเวเนซุเอลายกแหล่งพลังงานให้กับประเทศไหนสหรัฐอเมริกา <laughs> นี่คือที่มาของเวเนซุเอลา นะครับในประเทศไทยก็หลักคิดเดียวกันฮะมีการเมื่อก่อนนี้ ในสมัยคณะราษฎรก็มีการที่จะ ยกแหล่งพลังงานฮะบงกฎเอราวัณที่เป็นข่าวกันเห็นไหมให้กับฝรั่งตอนนี้พอมีการทำประมูลใหม่ทำสัมปทานใหม่ยุคลุงตู่ก็เอาคืน นะประมูลมาก็เป็นของคนไทยพอเป็นของคนไทยปุ๊บฝรั่งก็อยากได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือในบล็อกที่สามของอ่าวไทยที่มีปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่จบเนี่ยก็เพราะเรื่องแหล่งพลังงานน้ำมันในบล็อกที่สามซึ่งมันติดกับบล็อกที่ห้าของเขมร นะเขมรก็ยกให้ฝรั่งเศสไปนะในส่วนของไทยตอนนี้ยังไม่ได้มอบให้ใครทั้งนั้น ทำให้ ฝรั่งเนี่ย เข้ามาแย่งชิง ว่าง่ายหลักที่อ้างเรื่องของธนาธรโล่งโน่นนี่นั่นสำหรับฝรั่งที่เขาทำตอนนี้ เป็นกลยุทธ์เรียกว่าแบ่งแยกแล้วปกครอง นะครับเพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยรบกับคนไทยนั่นหมายความว่าเขาไม่ต้องใช้กำลังและมีความชอบธรรมสุดท้ายไอ้คนที่รบแล้วชนะจะต้องยกแหล่งน้ำมันให้เขาเขาก็ จบ ไอ้ประเทศนั้นเอาอะไรอ่ะเหมืองทองอ่ะเหมืองแร่แอดฟานเอาไปคุณก็เอาไป หลักนี้เนี่ยในประเทศจีนเนี่ย ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ปฏิวัติ ครั้งใหญ่เนี่ยประเทศจีนหรือปฏิวัติวัฒนธรรมเนี่ย ก็ดร.ซุนยัตเซนก็ใช้หลักคิดนี้นะครับในการแบ่งแยกประเทศซึ่งประสบความสำเร็จมากเลย นะครับทำให้ประเทศจีนเนี่ยเปลี่ยนแปลงการปกครองนะจากระบอบพระมหากษัตริย์ซึ่งอยู่ยาวนานมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีเนี่ย เปลี่ยนการปกครองในทันที สิ่งเหล่านี้ผมนำมาเล่า เพื่อที่จะให้คนไทยต้องรู้คนไทยต้องทราบคนไทยต้องเข้าใจทันนะผมไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีใครถูกไม่ถูกเป็นเรื่องของศาลไม่ใช่เรื่องของผมแต่ผมเรียนว่าหลักเหล่านี้คือหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองเหล่านี้เราต้องรู้นะครับแล้วเราต้องรู้ที่มาอ๋อมันมาแบบนี้อ๋อมันต้องการแบบนี้นี่เองนี่นะไม่ใช่โอ้โหมันจะลักปานจะเกินกินธนาธรเป็นญาติพี่น้องมันก็ไม่ใช่เขาต้องการอะไรผลประโยชน์ต้องการดันให้คุณไปสู้ตายก็ไม่ใช่เขาตายนี่นะธนาธรโดนเนี่ยนั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้พวกเราคงต้องเข้าใจหลักคิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองหลักคิดแบ่งแยกแล้วปกครอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
กี่ล้านชีวิต กี่ล้านหัวใจ ป่าดงพงไพรในนั้นมีความสมดุล มีผู้อาศัย มีผู้เกื้อหนุน สรรพสิ่งเกื้อกูล ค้ำจุนซึ่งกันและกัน กล้วยไม้ช่อหนึ่ง ที่สวยเพลินใจ ช่างงามสดใส เพราะให้แต่ความชุ่มชื้นไม่เหมือนกาฝาก ที่คอยดูดกลืน ไม้ใหญ่ต้องยืนแห้งตายไปทั้งพงไพร นกแมงได้อยู่อาศัย ต้นไม้ให้ความชุ่มชื่นกล้วยไม้เพียงขอดูดกลืนน้ำเลี้ยงเพียงพอได้อยู่ กาฝากกล้วยไม้เกิดมาสายพันธุ์เดียวกัน ผู้หนึ่งสร้างสรรค์ผู้หนึ่งเฝ้าคอยทำลาย กาฝากสังคมที่คนนิยมกาให้ ดูดกิน เลือดไทยแห้งหายไปทุกทุกวัน กาฝากต้นไม้ยังเลี้ยงมดแมงนกกา ดูยังมีค่ากว่าพวกกาฝากสังคม กี่ล้านชีวิต กี่ล้านหัวใจ เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกจะดีได้อยู่ อยากเหลือเท่าทาน ให้คนเชิดชู หรืออยากทนดู ผู้คนสาปแช่งทุกวัน กล้วยไม้ช่อหนึ่ง ที่สวยเพลินใจ ช่างงามสดใส เพราะให้แต่ความชุ่มชื้น ไม่เหมือนกาฝาก ที่คอยดูดกลืนไม้ใหญ่ต้องยืนแห้งตายไปทั้งพงไพร มดแมงได้อยู่อาศัย ต้นไม้ให้ความชุ่มชื่นกล้วยไม้เพียงขอดูดกลืนน้ำเลี้ยงเพียงพอได้อยู่ กาฝากกล้วยไม้เกิดมาสายพันธุ์เดียวกัน ผู้หนึ่งสร้างสรรค์ผู้หนึ่งเฝ้าคอยทำลาย กาฝากสังคมที่คนนิยมกาให้ ดูดกินเลือดไทยแห้งหายไปทุกทุกวัน กาฝากต้นไม้ยังเลี้ยงมดแมงนกกา ดูยังมีค่า กว่าพวกกาฝากสังคม
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะและกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ vihok ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihok news ครับ